สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคม 2564 นะครับ เวลานี้ นะครับประมาณ 16:30 น.นะครับ ผมอยู่ที่บ้านตรมไพรนะครับอยู่ที่นาของผมเองนะครับวันนี้ติดตามการดำเนินการขุดโคกหนองนาโมเดลของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับในพื้นที่จำนวน 3 ไร่นะครับ ใช้แบบอัตราส่วน 1:3 เป็นแบบช้างนะครับ ชื่อแบบว่าสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะครับ ขุดสระให้เป็นรูปลักษณะเหมือนหัวช้างนะครับจำนวน2ลูกแล้วก็มีคลองไส้ไก่รอบแปลงนานะครับ แล้วก็ทำคันล้อมโดยรอบนานะครับ เดี๋ยววันนี้พาพี่น้องมาติดตาม ความคืบหน้าของการขุดนะครับ รถแมคโครจำนวน2คันนะครับ โกเบลโก้ SK 135R แล้วก็ โคมัตสุ130นะครับ PC 130นะครับพร้อมรถดัมสำหรับทอยดินจำนวน2คันนะครับ ความสูงที่ผมต้องการนะครับก็คือสูงจากถนนคอนกรีตเส้นนี้นะครับ สูงขึ้นจากถนนคอนกรีตอีกประมาณ30เซนนะครับเพราะว่าน้ำท่วมถนนคอนกรีต คำนวณคิวดินแล้วนะครับจะต้อง นะครับใช้คิวดินปริมาณมากเลยนะครับบางที 4,000 คิวของโครงการเนี่ยอาจ จะไม่พอนะครับก็เลยให้มีการขุดคลองไส้ไก่ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับผมตอกหลักไว้นะครับ ตอกหลักทำเขตไว้ให้แล้วนะครับว่า จะต้องขุดประมาณ4เมตรความลึกที่ 2.5 นะครับ ขุด4เมตรความลึก 2.5 แล้วทำเป็นคันคูโดยรอบประมาณ 5-6 เมตรนะครับ เราเว้นระยะจาก คลองไส้ไก่ ไปจนถึงเขตแดนนะครับอยู่ที่6เมตร แต่ว่าเวลาเรา เทดินนะครับตักดินขึ้นไปเทเราจะต้อง มีการเว้นเป็นเบิร์มนะครับ เว้นเป็นเบิร์มไปอีก1เมตรเพราะฉะนั้น ดินก็จะเหลืออยู่แค่ถนนนะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณ5เมตรนะครับ เหลืออยู่5เมตร เสร็จแล้ว นะครับพอดินมันสูงขึ้นอีกนะครับเห็นไหมครับพอดินมันสูงขึ้นอีกมันก็จะต้องหลังเต่าเนี่ยมันก็จะลดขนาดลงอีกนะครับลดความกว้างลงอีกมันก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณ4เมตรกว่าๆแค่นั้นเองนะครับ เพราะเราต้องการความสูงอยู่ที่ประมาณ1.20 เมตร นะครับ อันนี้คือส่วนที่ตอกหลักไว้นี่คือคลองไส้ไก่นะครับ ขุดเป็นเส้นตรงครับไม่มีซิกแซก สะดวกขุดง่ายนะครับ ก็ข้อดีของการขุด เป็นเส้นตรงก็คือง่ายแต่ว่าการขุดแบบซิกแซกนะครับก็มีข้อดีตามที่ครูบาอาจารย์ได้สอนก็คือ มันจะเป็นการ ชะลอความแรงของน้ำแล้วก็จะเป็น ที่พักอาศัยของปลานะครับ ทำให้มีการเจริญเติบโตของระบบนิเวศนะครับได้ดีกว่าคลองแบบ ตรงนะครับ คันดินตรงนี้นะครับพอถมขึ้นมาแล้วนะครับจากดินเดิมอยู่ที่ประมาณ1เมตรนะครับผมถมสูงประมาณ1เมตรแต่ทีนี้ ต้องการให้รถนะครับขุดดินแล้วก็ทอยดินขึ้นมาอีกนะครับพอดีว่าบางดินบางส่วนเนี่ยผมทอยไปไว้ที่ทางด้านทิศตะวันออกสระนะครับ ทางนู้นนะครับกะว่าจะทางนู้นจะให้มันมีความสูงในระดับเมตรกว่าเหมือนกันแต่ว่าดูปริมาณดินแล้วอาจจะไม่พอนะครับเพราะว่า ผมจะต้องเอาดินมาเทไว้ บริเวณนี้นะครับบริเวณขอบมากกว่าเพื่อเป็นแนวกันน้ำนะครับแล้วก็ คิดว่าในเมื่อดินเรามีจำนวนจำกัดนะครับเราก็ต้อง ให้มีบางส่วนที่ บางส่วน ได้บางส่วนเสียดีกว่าเสียทั้งหมดนะครับคิดอย่างนั้น ความลึกของสระตามโครงการก็คือ6เมตรแต่ตอนนี้ขุดไปได้แล้วประมาณ4เมตรกว่านะครับ เดี๋ยวแมคโครทำทางลงไปแล้วก็ จะลงไป เจาะ อีกชั้นหนึ่งนะครับ โชคดีที่ ในระดับ4เมตร นะครับยัง4เมตรนะครับยังเป็นดินเหนียวอยู่นะครับ ข้อดีของดินเหนียวก็คือการพังทลายไม่ค่อยมีนะครับมีน้อยนะครับ น้อยมากกว่าดินทั่วไป เห็นน้ำขุ่นๆอันนี้คือฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ ฝนเพิ่งตกได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก่อนหน้านี้น้ำก็จะใส อันนั้นก็ยังขุ่นอยู่นะครับน้ำสีฟ้าๆแต่ก่อนหน้านี้จะใสใสมากเลยนะครับ ดื่มได้ผมลองดื่มแล้ว น้ำเย็นดี หวานดี <laughs> ไม่เปรี้ยว โอเค เท่าแก่รถ <laughs> เดี๋ยวให้ดูมุมสูงหน่อยครับโอ้ยขึ้น บางคนบอกว่า ผมถมดินสูงขนาดนี้แล้วประมาณเมตรหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่ามัน ทำไมถึงยังจะต้องถมสูงขึ้นกว่านี้อีกเพราะว่าไม่มีใครรู้ดีเท่ากับเจ้าของพื้นที่นะครับเพราะผมรู้ดีว่าตรงนี้นะครับ ในทุกๆปีนะครับน้ำจะเป็นจุดรับน้ำแล้วก็ในปีที่ น้ำหลากมากๆอย่างปี54นะครับ ตรงนี้คอนกรีตท่วมหมดเลยนะครับตอนนั้นยังไม่มีคอนกรีตนะครับเพราะว่า ดูได้จากระดับถนนของทางลาดยางที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็คือลาดยางนี้ท่วมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่เหลือแน่นอนครับ ก็เลยต้องถมสูงหน่อย คนขับ คันนี้นะครับโคมัตสุ อายุประมาณ58ปีนะครับ ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญนี่แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงไว้ใจได้ ขอบคุณทีมงานผู้ใหญ่สุพจน์นะครับจากบ้านตะโนด ตำบลระแงงนะครับ แวะมาชมได้นะครับพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆหรือว่าพี่น้องที่สนใจเกี่ยวกับโคกหนองนานะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้ประจำหมู่บ้านนะครับ โครงการของกรมการพัฒนาชุมชนครับเดี๋ยววันต่อไปเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับลาไปก่อนสวัสดีครับ